ค่ะ มาต่อกันที่ หน่วยที่ 5 นะคะ ก็คือเรื่องแผนภาพกล่องนักเรียน เรื่องนี้ค่อนข้างง่ายนะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลในอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ ซึ่งมันจะอยู่ในรูปแบบที่เราลองดูนะคะ เรามาดูส่วนประกอบของมันก่อน เผื่อบางคนลืมนะคะ แผนภาพกล่องก็จะมีจำนวนนะคะ มีเส้นจำนวน เป็นตัวกำหนดข้อมูลต่างๆนะคะ ในที่นี้ก็จะประกอบไปด้วยสมมุติเป็น 10 20 30 40 50 60 เป็นตัวบอกข้อมูลเนาะ แล้วก็มี จุดแรกที่บอกข้อมูลอย่างเช่นครูมายเอาเป็น จุดแรกนะคะ ค่าต่ำสุดเนาะนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเอาเป็น ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งประมาณ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณอาจจะสร้าง นี่นะคะ เอาใหม่ ประมาณนี้ นะคะ อันนี้คือแผนภาพกล่องของเรา นะคะ ซึ่งแผนภาพกล่องของเราบอกอะไรบ้าง บอกอะไรบ้างจุดแรกเลย จุดแรกคืออะไรลูก ค่าต่ำสุด ค่าต่ำสุดนะคะ ซึ่งในที่นี้คือ 10 นะคะ และต่อไปค่ะ จุดท้ายสุดก็คือค่าสูงสุด นะคะ ในที่นี้คือ 60 นะคะ ต่อไปจุดต่อไปที่ส่วนที่เป็นกล่องแล้วนะคะ มันก็จะคือ Q1 จุดถัดไปก็จะเป็น Q2 จุดถัดไปก็จะเป็น Q3 ซึ่ง Q1 ในที่นี้คือ 25 Q2 คือ 40 และ Q3 ก็คือ 45 ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ เส้นที่ลากอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่ลากจาก ค่าต่ำสุดไป Q1 แล้วก็ Q3 ไปค่าสูงสุดเนี่ย เราเรียกมันว่าเส้นหนวดแมวนะคะสอง นี่ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นหนวดแมว <coughs> เส้นหนวดแมวนะคะ ซึ่งให้ดูนะคะจากรูปตรงนี้นะคะ ข้อมูลของเราที่อยู่ในช่วงแต่ละช่วงเนี่ยจะเป็นข้อมูล ที่เท่ากัน นะคะ เท่ากันแล้วเราก็จะแบ่งข้อมูลออกเป็นทั้งหมด 4 ส่วนที่เท่ากัน ซึ่งครูมายค่ะ ก็ครูมายวาดไม่เห็นเท่ากันเลย ในที่นี้มันไม่ได้บอกจำนวนนะคะ ความกว้างของแต่ละเส้นหรือในกล่องของเราอะมันไม่ได้เป็นตัวที่บอกจำนวนข้อมูล แต่มันเป็นการบอกค่าของข้อมูล ว่าค่าของในช่วงเนี้ยห่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งเนี่ยในจากตรงเนี้ยสมมุติว่ามี 5 ตัว เป็น 5 ตัวที่มีค่าของข้อมูลอะใกล้เคียงกันนะคะ อย่างเช่นตรงนี้อาจจะเป็น 41 4 41 44 ซึ่งเป็นค่าซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆใกล้ๆกันเนี่ยเยอะนะคะ กราฟมันก็เลยแคบแบบเนี้ย กล่องมันก็จะแคบ แต่ในตรงนี้ค่ะ ข้อมูลอันนึงอาจจะเป็น 26 นะคะ สมมติมี 5 ตัว 26 แล้วดันไปถึงอะไรเลย 39 อะไรแบบนี้นะคะนักเรียน ลองดู ประมาณนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ Q2 ของเราสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่า มัธยฐาน มัธยฐาน เพราะฉะนั้นในการหา Q1 2 3 เนี่ย เราจะเริ่มต้นจากการหา Q2 ก่อนนะคะ เพราะมันอยู่ตรงกลางที่สุด มัธยฐานนะคะ อยู่ตรงกลางสุด และสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนที่จะมาเขียนตรงนี้ได้ เราจะต้องนำข้อมูลมาเรียงจากน้อยไปมากก่อน อันนี้สำคัญมากนะคะนักเรียน ดอกจันไว้เลย เราจะเอาข้อมูลมาใช้อะไรก็แล้วแต่ จะต้องเรียงข้อมูลก่อนเสมอ <coughs> เรียงข้อมูลก่อนเสมอนะคะ แล้วมาดูต่อ แสดงว่าเมื่อเราเรียงข้อมูลแล้ว แล้วการเขียนแผนภาพกล่องเนี่ยเป็นการนำข้อมูลออกมาใช่ไหมคะ แล้วเอามาแบ่งข้อมูลเป็น 4 ส่วน ซึ่งเราเรียกว่าควอไทล์เนาะ ควอไทล์ที่ 1 ก็จะเป็นข้อมูลในส่วนตั้งแต่ค่าต่ำสุดถึง Q1 ควอไทล์ที่ 2 ก็คือจาก Q1 จนถึง Q2 ควอไทล์ที่ 3 ก็จะเป็นตำแหน่งที่แบ่งในจุดที่ 3 เนาะ อันนี้แบ่งตำแหน่งที่ 2 แล้วก็แบ่งตำแหน่งที่ 1 นะคะ แบบนี้ อ่ะ เราไปดูต่อนะคะแสดงว่าถ้าเราแบ่งข้อมูลทั้งหมดเป็น 4 ส่วน แต่ละส่วนถ้าคิดเป็น 100% นะคะ ทั้งหมดเนี่ย 100% แสดงว่าแต่ละส่วนก็จะมีข้อมูลอยู่เนี่ย 25% 25% ทุกอันเลย ถ้านับจนถึง Q2 ก็คือเท่าไหร่ลูก 50% ถึง Q3 ก็คือ 75 แบบเนี้ยนะคะ ไปดูซิ ถามว่าในข้อ 22 นะคะ ข้อใดถือเป็น 25% ของข้อมูล ก็คือส่วนแรกเนาะ ก็คือ Q1 ถูกปะคะ Q1 จบ ง่ายมาก ข้อใดต่อไปนี้ถือเป็น 50% ก็คืออะไรลูกครึ่งหนึ่งก็คือ Q2 แล้วต่อไปค่ะ เขาถามว่าให้ใช้ข้อมูลต่อไปนี้ตอบคำถาม ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเขาให้น้ำหนักมา 7 คนค่ะนักเรียน เขาถามหาค่า Q1 Q3 นะคะ นักเรียนคะ ครูบอกแล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการหา Q1 2 3 หรือในการเอาข้อมูลมาใช้ จะต้องเรียงข้อมูลก่อน เพราะฉะนั้นเรามาเรียงข้อมูลกัน ค่าน้อยที่สุดไปมากสุด อันนี้ 48 49 อ่ะ เราเริ่มเลย 48 49 ตัดออกนะคะ ต่อไปก็คือ 50 50 แล้วก็ อ่ะ 50 มี 2 ค่านะคะ แล้วก็อะไรลูก 51 ก็ 2 ค่า แล้วก็สุดท้ายก็คือ 59 เพราะฉะนั้นค่าต่ำสุดคือ 48 สูงสุดคือ 59 เรามาหา Q1 กัน <coughs> Q1 Q2 และ Q3 เนาะ จะหา Q1 ได้ Q1 เนี่ย มันจะเป็น Q ที่อยู่กับ เป็นอยู่ในส่วนของข้อมูลที่มันต่ำกว่า ถูกป่ะคะ แล้ว Q3 จะอยู่ในกลุ่มของข้อมูลที่มันมีค่าเยอะกว่า เพราะฉะนั้น Q1 ก็จะอยู่ทางซ้าย Q3 ก็จะอยู่ทางขวา ซึ่งข้อมูลที่ให้มาเนี่ย มันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างน้อยนะคะ มี 7 ตัวนะคะ มี 7 ตัว เราลองดูนะ เราตัดหัวตัดท้ายดูค่ะ เราหา Q2 ก่อน ปึ๊บ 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 จุดแบ่งของเรานะคะ เห็นไหมอ่ะ เราตัดมาคู่ที่ 3 แสดงว่ากลางสุดก็คือ Q2 เราได้แล้วค่ะ Q2 คือ 50 ครูมายแล้ว Q1 ล่ะ อ่ะ ก็ตัดต่อค่ะ ส่วนที่น้อยก็จะได้ Q1 1 คู่ จบ เพราะฉะนั้น Q1 คือ 49 จบแล้วค่ะ ไปดูซิ อ่ะ เราหา Q3 เลย Q3 คือตัดหัวท้ายแบบนี้ค่ะ จบ ได้แล้วค่ะ Q3 เพราะฉะนั้น Q3 ได้ 51 ก็ตอบค่ะ ข้อ 3 เขาถามว่าจากข้อมูลข้างต้น Q3 มากกว่าค่าของ Q1 เท่าไหร่ Q3 คือเท่าไหร่ลูก 51 ลบ Q1 ก็คือ 49 ตอบ 2 จบค่ะ ง่ายมาก ต่อไปค่าของ Q2 เป็นค่าที่อยู่ตำแหน่งเดียวกับอะไร โอ้โห ง่ายเกิน มัธยฐานค่ะ จบ นะคะ จบเลย ต่อไป โอ้ my god อันนี้คือสุดเหมือนกัน แต่เขาไม่ถามหา Q เขาถามหาอะไรลูก พิสัย พิสัยนะคะ จะได้จากการหาค่ามากสุด ลบกับ ค่ามากสุดนะคะ ลบกับค่าน้อยสุด ซึ่งค่ามากสุดของเราอะด้วยความที่ข้อมูลมัน 30 ตัวเนาะ เราก็ค่อยๆดูไปค่ะ มากสุดเราก็ใช้สายตากวาดไปเลยค่ะ 1 3 2 ไม่ไม่ไม่อะ3นะคะ38เนี่ยอีลองเยอะสุดแล้ว เฮ้ย แต่เราเจอ 40 ว่ะ เราเจอ 40 แล้ว ตอนนี้นะคะ 40 มาโน 1 เราติ๊กไว้ค่ะ 40 มีใครให้มากกว่า 40ไหมคะ ไม่มี แสดงว่าค่ามากสุดคือ 40 <coughs> แล้วไปดูค่าน้อยสุดค่ะ รอลบ ทุกอันเป็นเลข 2 หลัก แสดงว่าสิ่งที่น้อยที่สุดคือ 10 นะคะ มีน้อยกว่า 10 ไหม ไม่มี ก็คือลบ 10 เพราะฉะนั้นเท่ากับอะไรลูก 30 ตอบเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ ง่ายมาก พิสัยนะคะ ต่อไป อ้าว จบแล้วนักเรียน ง่ายมากนะคะ เรื่องนี้ เดี๋ยวไปเจอกันบทถัดไปนะคะ